ไม่เกินนะครับ6 หรือ 7 สัปดาห์เนี่ยที่เรียนเป็นทหารมา นอกนั้นก็คือขึ้นหน่วยเข้าหน่วยก็เป็นปกติแล้ว บางหน่วยเขาอาจจะให้กลับ เสาร์อาทิตย์ให้กลับ หรือว่า15 วันให้กลับแล้วแต่ ครับอันนี้ก็สบายแล้วแล้วแต่หน่วยแล้ว
มาส่งลูกชายครับ
ตามวงรอบ
1 พฤศจิกา 67 ครับไปทหารที่ปราจีนบุรีครับ
อยู่กองน้อยตามวงรอบตามภารกิจตามที่ ผู้บัญชาเขาสั่ง
ที่อำเภอประจันตคามนะครับ
แค่นั้นเอง
ลูกชายนะครับ 6 เดือนสมัครนะครับปวสชัยวุฒิ
2 ปีก็ปลด หรือว่าอีก6 เดือนก็ปลดปีหนึ่งก็ปลด ไม่นานเนาะ ก็ สำหรับคนที่จะสอบเป็นต่อเป็นนักเรียนในสิบเนาะ อันนี้ก็ยินดีมากเนาะ ก็คือว่า มันเป็นแนวทางหนึ่งเนาะในการรับราชการ บางคน น้องเนี่ยอย่างน้องเนี่ยไม่ได้สมัครออนไลน์เนาะคนที่สมัครออนไลน์มาเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่กลุ่มน้องนะเขาจะมีสิทธิพิเศษเยอะกว่าน้องอีกนิดหน่อย ก็คือคนที่เป็นม.6 เขาอาจจะได้ร้อยละ 15แล้วก็ที่นั่ง ของน้องนี่ก็เหมือนกันที่นั่งจากพลทหารที่สอบเป็นนักเรียนในสิบเนี่ยร้อยละ 80เหมือนกันแต่ว่า คะแนนเพิ่มคะแนนช่วยเนี่ยอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะครับ ของน้องเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสอบเป็นนักเรียนในสิบ คนที่ไม่ได้ตัดหรือว่าจบม.6 ในช่วงเนี้ย คนที่จบม.6 แล้วเนี่ย ต้องการอยากสมัครเป็นนักเรียนในสิบสมัครในหน่วยได้คือเป็นพลทหารแล้วก็สมัคร สอบตอนนั้น ถ้าสอบได้ก็คือเข้าไปเรียนได้เลย ไม่ต้องปลดไม่ต้องรอปลด อันนี้เป็นข้อดีของน้องๆเนาะ แต่ว่าคนที่เป็นพลเรือน สมมติว่าพี่เป็นพลเรือนไม่ได้เป็นพลทหาร ที่อยากสอบเป็นนักเรียนในสิบหรือว่าเรียนรดเนี่ยเขาให้แค่ 20% ที่นั่งของเป็น นักเรียนในสิบเนาะ ทีนี้ พี่ไม่ได้เป็นพลทหารมาก่อนพี่เป็นรดเนาะเรียนรดแล้วสอบได้นักเรียนในสิบ พี่ก็ไม่ได้ใช้เงินของพ่อของแม่ ในการเรียนต่อปริญญาตรี เนาะ แล้วก็มีลู่ทางในการสอบเป็นนายทหาร พี่ก็สอบเป็นนายทหาร คือไม่ได้ใช้เงินพ่อกับแม่เลยในการเรียน แล้วก็สอบจนจบปริญญาตรีสอบนายทหารได้ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะ ของน้องๆให้น้องๆคิด มีใครอะไรสอบถามอะไรไหมครับ เรื่องการปฏิบัติตัวในหน่วย ข้อแนะนำที่พี่บอกไปเนาะตั้งแต่แรกเนี่ย คือนั้นใช้ได้เลยไปตามเขาทำตามเขาไม่ต้องคิดแอนตี้อะไรมากมาย น้องจะอยู่ได้ เดี๋ยวรออีก2คนนะม.3 มป.6 เป็นม.3 ม.3 เป็นม.6 เนี่ยน้องเตรียมตัวจริงมาด้วยใช่ไหม เตรียมมาไหม คนที่ไม่จบม.6 ฮัลโหลน้องครับ
นะครับ ก็วันที่1 พฤศจิกายน 2567นะครับ มาส่งลูกชายนะครับ ทหารเกณฑ์ผลัดที่2นะครับ สมัครนับ6 เดือนนะครับ วุฒิปวสเทียบนะครับนี่ครับ ตกที่ปราจีนบุรีนะครับ ทหารบกนะครับ รับใช้ชาติครับ บรรยากาศมาส่งน้องนะครับ ลูกชายนะครับนี่ครับลูกชาย เสื้อสีเทาๆนะครับ วุฒิปวสเป็นแค่6นะ อยากสอบใน10ต่อก็มีโควต้านะครับ แล้วแต่น้องชอบนะครับพ่อไม่ได้บังคับ ครับก็โอเคนะครับพี่น้องนะครับ ก็บรรยากาศก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ต้องตกใจครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ รับใช้ชาติใช้แผ่นดินเป็นหน้าที่ลูกผู้ชายนะครับนะ ก็สู้ๆกันนะครับ ใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็ มีลูกมีหลานก็ให้กำลังใจกันนะครับนะทำหน้าที่ เพื่อประเทศชาติแผ่นดินนะครับ ที่เราสืบทอดกันมานะครับนะ อย่าไปซีเรียสนะครับ เรื่องชาติเรื่องแผ่นดินนะครับ สมัยนี้นะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ สำหรับกับผมก็เป็นทหารเก่าเหมือนกันครับพ.ศ. 2535 นะครับ ครับปลดประจำการแล้วนะครับนี่ลูกชายนะครับ ขอให้กำลังใจกันทุกคนนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับ 1 พฤศจิกายน 2567 ครับ นะครับ มาส่งลูกชายอำเภอจันทคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
กระบวนการนะครับหลังจากที่เรา เสร็จจากนี้นะครับ ก็จะส่งไปที่มทบ
คุณแม่เขาครับคุณแม่นะครับ
เดิน รถ
คุณแม่มาส่งด้วยนะครับ
ถ้าไปไม่พอก็ขึ้นรถไปก็ได้
นี่ครับ
ครับ2 คันนะครับ
ครับ
2 คัน
ครับก็สวัสดีนะครับนะโชคดีกันทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนะครับผม
standby ไว้ จากนี้นะครับก็คือ รถไปเสร็จ ไปที่ตำบล